สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะคะ PalmOLivre กันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะปาล์มจะมารีวิวนะคะ ของเล่นชิ้นใหม่ที่เราเพิ่งได้มานะคะ พอจะสังเกตได้ไหมคะว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง ให้คิดก่อน อ่ะหมดเวลาค่ะคำตอบนะคะก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะอันนี้เป็นของเล่นชิ้นใหม่ของปาล์มนะคะ เป็นไมโครโฟนนะคะที่เพิ่งได้มาจากใน Shopee ค่ะ เดี๋ยววันนี้ปาล์มจะมารีวิวกันให้ดูค่ะอันนี้นะคะก็คือคลิปวิดีโอนะคะที่ปาล์มไม่ได้ใช้ไมโครโฟนนะคะในการอัดคลิปวิดีโอนะคะนี่เป็นตัวอย่าง อันนี้นะคะเป็นคลิปวิดีโอนะคะที่ปาล์มได้ใช้ตัวไมโครโฟนที่ได้มาแล้วนะคะ จากประสบการณ์นะคะที่ได้ลองทดลองใช้ไมค์ตัวนี้มานะคะ ไม่นึกเหมือนกันค่ะว่าไมโครโฟนที่ราคาถูกแบบนี้นะ จะสามารถใช้งานได้โอเคเลย ที่ซื้อมาจาก Shopee นะคะ จะมีราคานะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะแต่ว่าเพื่อนๆสามารถซื้อได้ถูกกว่านี้นะคะ เพราะว่าอันนี้ปาล์มซื้อมาเป็นแพ็กเกจแบบที่ได้ซองหนังของเขามาด้วย แต่ถ้าใครไม่ได้อยากได้ตัวซองหนัง สามารถซื้อเฉพาะตัวไมค์อย่างเดียวก็ได้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ในการอัดคลิปวิดีโอและเป็นระบบของ iOS แบบพวก Apple นะคะ แนะนำว่าให้หาแจ็คนะคะ ตัวอะแดปเตอร์มาใช้กับไอตัวนี้ก่อนนะ เพราะว่าตัวหัวของเขาอะค่ะจะเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตร จะเป็นช่องแบบเดียวกับช่องหูฟังนะคะ หรือว่า headphone ของโทรศัพท์รุ่นอื่นๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นในระบบของ Apple หรือ iOS เนี่ย หัวแจ็คที่เสียบเข้านะคะ ตั้งแต่โทรศัพท์น่าจะเป็นรุ่น iPhone เจ็ด ขึ้นไปนะคะ หัวแจ็คของเขามันจะเป็นหัวแบบเดียวกับสายชาร์จแล้วนะคะ ซึ่งไม่สามารถจะใช้เสียบเข้าไปโดยตรงได้เลยนะเพื่อนๆต้องหาอะแดปเตอร์นะคะ ที่เป็นหัวระหว่าง สามจุดห้า มิลลิเมตร ตัวนี้ที่เปลี่ยนจากแจ็คหูฟังแบบเก่านะคะ เพื่อเสียบเข้ากับโทรศัพท์มือถืออีกทีนึงค่ะ แต่ถ้าใครนะคะที่ใช้กับกล้องถ่ายวิดีโอหรือกล้องถ่ายภาพนะคะ อย่างพวก mirrorless ดี เอส แอล อาร์ อะไรเงี้ยค่ะ หรือกล้อง compact บางรุ่นนะคะ ก็จะมีตัวช่องนะคะสำหรับเสียบไมค์ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้แจ็คเปลี่ยนหรืออะแดปเตอร์เปลี่ยนทั้งนั้นนะคะ ก็อันนี้คือการรีวิวนะคะ ไมโครโฟนที่ได้ซื้อมาจาก Shopee ในวันนี้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังเริ่มนะคะ หัดอัดคลิปวิดีโอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอัดคลิปของตัวเองตัดต่อเก็บไว้ หรือว่าอยากจะทำเป็นช่อง YouTube นะคะ หรืออยากจะใช้ในการไลฟ์ใน Facebook นะคะ ขายของหรืออะไรเงี้ย ถ้าอยากใช้ไมค์นะคะ กับโทรศัพท์หรือว่ากับกล้องเนี่ย ปาล์มก็แนะนำนะคะว่าสามารถซื้อได้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์นะคะ แล้วก็ชื่อของร้านค้าที่ปาล์มซื้อให้เอาไว้ข้างล่างตรงคอมเมนต์นะ ถ้าใครนะคะอยากจะติดลองไปช็อปตามนะคะ ลองไปซื้อมาใช้ตามก็ลองดูกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์หรือ Subscribe ให้กับ Channel ของเราด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังติดตามได้ที่ Instagram นะคะ account at PalmOLivre ค่ะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ